สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะ ที่ผมใช้ดาบนะครับ เป็นเหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แท้ vs เหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ โรงงานนะครับ คลิป ต่อจาก อี พี นี้จะเป็น Ep สอง นะครับเนาะ ก็จะใช้ดาบเล่มนี้นะครับ จะเป็นดาบ ดามัสกัสนะ เห็นไหมเป็นเหล็กดามัสกัสนะครับ vs กับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แท้นะครับ แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญนะ เป็นพี่เบนซ์นะครับ คนนี้ก็จะเห็นในกลุ่มคนรักดาบซามูไรบ่อยๆนะ ชอบใช้ท่าฟันนั่นฟันนี่นะครับเนาะ จนข้างบ้านเขาย้ายหนีกันไปหมดละนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาดูดาบกันก่อนที่จะใช้ทดสอบวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเล่มนี้ นะ ก็จะเป็นเหล็กดามัสกัสนะครับ ตัวนี้ไม่มีร่องเลือดนะครับ นะ เปิดคมแล้วนะ ตัวนี้ โอเค อีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเล่มนี้ เป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์แท้นะครับเป็นเล่มที่ใช้ทดสอบ รอบที่แล้วนะครับเนาะ ซึ่งใบดาบก็ยังจะมีรอยอยู่เห็นไหม อ่า ยังมีรอยบิ่นอยู่นะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวให้พี่เบนซ์ ตัดขวดน้ำโชว์ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นผมนะ โอเค เอาเลยครับ โอเคครับ เมื่อกี้ก็ทดสอบตัดขวดน้ำไปแล้วนะครับเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มดาบปะทะดาบกันเลยนะครับ โดยการที่ผมจะใช้ Damacus ฟันก่อนนะครับเนาะ ฟันเหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แท้ก่อนนะครับว่า reaction บนใบดาบมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับเนาะ เดี๋ยวให้พี่เบนซ์นะ ถือดาบ ขึ้นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือน อี พี ที่แล้วนะครับเนาะ ถือดาบขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็ผมจะฟันลงนะครับ เพื่อว่าถ้าปลายดาบมันหักมา มันจะได้กระเด็นลงพื้นนะครับ มันจะได้ไม่เสียบคอตัวเองตายนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบกันเลยก็แล้วกันนะครับ ไป โอเคครับ หลังจากที่ฟันนะ ผมใช้ตัวของ Damacus ฟันก่อนนะครับ มาดูใบดาบ ตัวนี้นะ ตัวนี้ผมใช้ฟันนะ เห็นไหม เห็นใบดาบไหม <laughs> ใบดาบลึกลงไปเลยนะ ตัวนี้ อ่า เห็นไหมครับ โอเค แล้วมาดูตัว หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แท้ตัวนี้ พวกนี้เป็นรอยเก่านะ พี่เบนซ์ถือ ถือใบดาบ ถือตัวนี้ให้ผมหน่อย โอเค เห็นไหมครับ พวกนี้รอยเก่านะ ตัวนี้รอยเก่านะครับ ตัวนี้รอยเก่า รอยที่ฟันสันนะครับ ตัวนี้เป็นรอยใหม่นะ เห็นไหม บินออกไปเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะถือตัว Damacus นะครับ แล้วก็ให้พี่เบนซ์ฟันนะ ว่า ใบดาบมันจะออกมาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ตัวของ Damacus จะลงลึก หรือเปล่า แล้วตัวนี้จะบิ่นหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบกันเลยไป โอเคครับ เมื่อกี้ก็ให้พี่เบนซ์ฟันนะ ผมเป็นคนถือตัวดามัสกัสนี่นะครับ ตัวนี้นะ ดูรอยฟันนะครับ ตัวนี้จะใกล้ใกล้เข้ามานิดนึง ถ้าฟันใกล้กว่านี้แขนผมขาดแล้วนะ เห็นไหม <laughs> โอเค โดนตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้โป้ผมนี่นะ ลงไปลึกเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ลึกกว่านะครับ ตรงนี้ใหญ่ขึ้นนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวมาดูตรงใบ หนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ นี่นะ ตรงนี้นะครับ ตรงปลายนะครับ ตรงนี้นะ รอยเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหม รอยฟันเท่ากันเลยนะ โอเค ก็เป็น reaction แบบนี้นะครับ เนาะบินบินยุบเข้าไปเลยนะครับ ต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะให้อ่าพี่เบนซ์นะครับ ถือตัวนี้แล้วฟันตรงสันนะ เรามาดูว่าเวลาฟันสันรอบที่แล้วอ่ะ ตัวโรงงานนะครับ ฟันสันตัวนี้มันไม่เป็นอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเอาตัวดามัสกัสฟันสันตัวนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เอาตัวหนึ่งศูนย์หกศูนย์ตัวเนี้ยฟันสันของดามัสกัสว่าเป็นแบบไหนเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เออผิดอันเอา คืนไป <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เมื่อกี้ ผมใช้ตัวนี้ฟันสันของหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ มาดูรอยฟันก่อนนะ ตัวนี้เป็นตัวของดามัสกัสนะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหม อ่า ตัวนี้เป็นรอยฟันสันนะครับ นี่ บินไปเลย ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเนาะ เพราะว่าสันดาบมีความกว้างนะครับ นี่นะ โอเค ต่อไปมาดูรอยสันที่โดนฟันของตัวหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ โอเคครับ มาดูตัวสันตัวนี้นะครับตัวนี้นะเป็นตัวหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ ก็เอาตัวดามัสกัสฟันไปนะ ก็ลงไปลึกเหมือนกันนะครับ ประมาณ สองสาม มิล เห็นไหม โอเค สันค่อนข้างที่จะหนานะครับ แต่ฟันเข้าเหมือนกัน แต่ก็มีเอฟเฟกต์บนใบดาบเหมือนกัน ต่อไปเรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้พี่เบนซ์เอาฟันสันของดามัสกัสนะครับ นี่นะ ค่อนข้างที่จะไปอีกนิดนึงก็คงไม่โดนละ <laughs> โอเค นี่นะครับสันเป็นจุดที่บางที่สุดใช่ไหมอ่า สันเป็นจุดที่บางที่สุดนะครับ ก็บิ่นไปนิดนึง บิ่นพอๆกับตรงกลางเลยเห็นไหม โอเค เดี๋ยวมาดูสันตัวของดามัสกัสกัน ตัวนี้นะ ตัวนี้โดนตรงไหนอ๋อตรงนี้นะครับ ตรงนี้สันค่อนข้างที่จะแข็งเลย อาจจะเป็นเพราะว่า ดาบเล่มนี้ไม่มีร่องเลือดก็ได้นะครับเนาะสันเลยแข็งนะครับนี่นะ มีความหนาแน่นกว่านะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะสสรุปง่ายๆนะครับ ก็คือดาบสองเล่มนี้พอๆกันนะครับ มีเอฟเฟกต์บนใบดาบเหมือนเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะจะมีจุดแตกต่างคือตรงสัน ตรงสันตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวตัวนั้นลงประมาณ สองถึงสาม มิลตัว หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ลงนิดเดียวนะครับ โอเค ก็ ทำคลิปให้ดูนะครับ ทดสอบให้ดูนะ เพื่อความแน่ใจนะครับว่าเหล็กสองชนิดเนี้ยกับ ดามัสกัสกับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แท้เนี่ยมันมีความแข็งขนาดไหนนะครับเนาะก็ ไม่ได้เป็นการทรมานดาบนะครับเนาะทดสอบเพื่อความสงสัยนะครับ ว่า เป็นวิทยาทานนั่นแหละ เพื่อว่าใครที่สงสัยอยู่ว่าถ้าเอาสองสองตัวเนี่ยมาฟันกัน มันจะเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนี้แหละนะ เห็นแล้วนะ <laughs> ก็ไม่ต้องไปทดสอบนะครับเนาะก็เอาไปใช้ฟันขวดน้ำฟันหญ้า
ฟันเสื่อฟันไผ่
ฟันเสือนะฟันไผ่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะใช้ฝึกถ้าฝึกอะไรออกกำลังกายนะครับ เหมือนพี่เบนซ์เนี่ยหุ่นดีมากเลยนะออกกำลังกายทุกวันนะครับ เต้นเต้นอยู่หน้าเพจอ่าอยู่หน้ากลุ่มนะครับ <laughs> เห็นทุกวันนะครับ <laughs> เต้นอย่างเงี้ย <laughs> เห็นทุกวันนะ <laughs> รอเข้าไปดูนะครับ กลุ่มคนรักซามูไรนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เบนซ์ด้วยนะ ที่มาร่วมทดสอบในวันนี้นะครับ ก็ได้เห็นความแตกต่างของดาบระหว่างสองเหล็กนี้นะครับเนาะคลิปต่อไป อี พี ต่อไปผมจะทำการ ใช้เหล็กตัวไหนมา วี เอส กันให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกันก็แล้วกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวเราไปถ่าย ถ่ายฉากต่อสู้ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมานั่งขึ้นคนเดียว